ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ตุลาคม หลังจากที่เราไปเขากระโดงไหว้พระสุภัทรบพิตรเสร็จแล้วก็ไปไหว้หลวงปู่สุวัตสุวัจโจ จากนี้เราก็จะมาไหว้พระที่วัดหนองโพรง วัดหนองโพรงแห่งนี้ก็เป็นวัดที่มีการพัฒนาอยู่ตลอดนะครับ ก็เป็นสถาปัตยกรรมที่ทำขึ้นลวดลายวิจิตรเป็นรูปพญานาคทั้งศาลา หลวงพ่อท่านเป็นนักพัฒนา ทุกวันเด็กของทุกปีก็จะมีการจัดวันเด็กให้กับเด็กๆนะครับ แจกรถจักรยานแจกของเล่นให้กับเด็ก ก็เป็นวัดที่น่านับถืออีกที่หนึ่งนะครับ ท่านเป็นพระนักพัฒนา ก็เดี๋ยวจะได้ร่วมทำบุญมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับนี้สถาปัตยกรรมก็อันนี้จะเป็นศาลานะครับพระทรงพญานาค แล้วก็มีรูปปั้นต่างๆสถาปัตยกรรม สวัสดีครับเฮ็ดบุญยังแน่ไหว้พระก่อนบ่
จ้ะ คอยทำบุญ
ให้คอยทำบุญนะครับ ก็มาร่วมไหว้พระ
จ้ะ ครับ ดอกไม้
ดอกไม้ธูปเทียน
ไม่ไหวตรงนี้นะพระองค์
ครับองค์ใหญ่องค์นี้บ่
ครับ ที่ทองนะคะ
ตีทองนะครับ
ไปเขียนขันลงไปว่าเขียนดวงเขียนตัวนี้
เสริมดวงอยู่นี่
พระองค์นี้เอานี่นะ
ตัวนี้น้ำคนละชุดคนละไตรนะครับ ก็จะมาทำบุญนะครับไหว้พระมีธูปเทียน มีแผ่นดวงนะครับ แล้วก็ผ้าไตรไหว้พระองค์ใหญ่มาร่วมกัน อันนี้ก็รวบรูปหลวงปู่สวงนะครับ ครับก็มาตรงนี้นะครับ ก็จะมาไหว้พระองค์ใหญ่อยู่ในตะเกียงครับ ก็เนื่องในวันเกิดเนาะวันนี้วันที่ 25 ตุลาคมก็มาขอทำบุญไหว้พระ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว ให้มีแต่ความสุขความเจริญห่างพ้นความทุกข์มีแต่ความสุขความเจริญมีโชคมีลาภมั่งมีนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ครับก็ขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองให้ห่างโรคห่างภัยเกิดอันตราย เจริญรุ่งเรือง ก็จะวน3 รอบเพื่อเป็นการสักการะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของ ศาลาวัดป่าหนองโพรง ซึ่งมีการสร้างประติมากรรม สวยงามครับตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์เท่าไหร่นัก ก็กำลัง ก่อสร้างกำลังปรับปรุงอยู่ นะครับรอบๆในนี้ ถ้าหากว่าเสร็จสิ้นคงจะได้รับ ชมความสวยงามของ ประติมากรรมแห่งนี้ ยังไม่สมบูรณ์ 100% ขอบูชาองค์พระเวสสุวรรณบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บูชาสถานที่แห่งนี้จงปกรักษาคุ้มครองให้แต่ละครอบครัวจะมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดทรงสำเร็จสำเร็จสาธุ เสร็จแล้วเราก็จะมาเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เอาอันหนึ่ง